สรุปกริพเพนเฮาได้อยู่ประมาณสามลำสี่ลำพี่น้อง อ่าทางสวีเดนเขา ขายให้อยู่ มันเป็นเอ่อข่าวปลอมจาก อ่าเขมร เขมรมันตั๋วเฮา มันเฮ็ดข่าวปลอมมาบอกว่าสวีเดนบ่ยอมขายกริพเพน อ่าเครื่องบินรบให้เฮา เฮาได้อยู่สี่ลำอีกสองสองปีเฮาได้พี่น้อง มันย้านมันย้านเอาไปโยนไข่ลงในประเทศมัน มันก็เลยเฮ็ดข่าวปลอมข่าวโน่นนี่มา แต่เวลาผมเฮ็ดข่าวปลอม เวลาผมเฮ็ด เวลาผมเฮ็ดอิหยังก็ตาม ที่เฮ็ดในเขมรมันก็สิมีคนไทยบางกลุ่มเขามาด่าใน อ่า YouTube ของผมในช่องของผม ผมบ่เข้าใจว่าเจ้าเป็นคนไทยแท้บ่นี่ เจ้ามาด่าคนไทยอย่างผมนี่ ผมรักชาติพี่น้อง เกินไปมาด่ากัน มาด่าผมอีหยังด่าผมโอ้เสียใจหาย ผมลบถิ่มผมบ่บ่อ่านหรอกเพราะว่าผมบ่บ่มัก อืมโอเค อ่า เป็นข่าวปลอมพี่น้อง ทางสวีเดนขายเฮาสี่ลำ